สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สโมสรเรอัลโซเซียดาดเจอเรื่องปวดหัวใหม่กับมาร์ติน ซูบิเมนดี้หลังจากที่เจ้าตัวปฏิเสธย้ายไปลิเวอร์พูลเมื่อไม่กี่วันก่อนเรอัลโซเซียดาดกำลังเจอปัญหาใหม่กับมาร์ติน ซูบิเมนดี้ถึงแม้ว่านักเตะจะบอกปัดลิเวอร์พูลและเลือกอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ แม้ว่าเรอัลโซเซียดาดจะดีใจที่ซูบิเมนดี้ตัดสินใจอยู่ต่อและเตรียมข้อเสนอใหม่เพื่อรั้งตัวเอาไว้แต่ดูเหมือนว่าข้อเสนอนั้นยังไม่โดนใจซูบิเมนดี้เท่าไหร่นัก ก่อนหน้านี้นะเรอัลโซเซียดาดเคยสัญญาว่าจะทำให้ซูบิเมนดี้เป็นนักเตะที่ลดค่าเหนื่อยสูงที่สุดภายในทีมหากเขาอยู่ต่อแต่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กลับไม่ราบรื่นนักคาดการณ์ว่าเป็นเพราะนักเตะอยากให้สโมสรแสดงความจริงใจในการรั้งตัวเขาไว้เหมือนที่ลิเวอร์พูลเคยทำมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเคยเสนอค่าเหนื่อยกับซูบิเมนดี้สูงกว่าที่ได้รับจากโซเซียดาดถึง3เท่าหากนักเตะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าซูบิเมนดี้จะรู้ว่าเรอัลโซเซียดาดคงให้ค่าเหนื่อยระดับนั้นไม่ได้แต่เขาก็ยังหวังว่าจะได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดภายในทีมหากต่อสัญญาฉบับใหม่ ถ้าเรอัลโซเซียดาดไม่ยอมเพิ่มค่าเหนื่อยให้ซูบิเมนดี้อย่างน้อยก็ให้เท่ากับผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดภายในทีมณตอนนี้ก็คงไม่แปลกที่ซูบิเมนดี้จะรู้สึกไม่โอเคและอาจเปลี่ยนใจย้ายทีมซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเรอัลโซเซียดาดต้องทุ่มเงินเพื่อรั้งตัวนักเตะเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรู้ว่าลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเงินคว้าตัวไปร่วมทีมได้ทุกเมื่อ ลิเวอร์พูลไม่สนเสียงนกเสียงกานะฮะคว้ามาเน่ปาดหน้าแมนยู ใครจะไปคิดว่าเมื่อ8ปีก่อนนะฮะลิเวอร์พูลพลาดสัญญากับซาดิโอมาเน่เพราะมีคนบอกว่าเขานิสัยไม่ดี ถ้าวันนั้นลิเวอร์พูลเชื่อคำพูดของคนพวกนั้นนะฮะประวัติศาสตร์คงเปลี่ยนไปเยอะเมื่อปี 2016 นะฮะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เจอร์เก้นคล็อปได้เสริมทัพนักเตะเจ๋งๆเข้าสู่ทีมถึงแม้ว่าจะมีการซื้อนักเตะแพงๆอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ อาลีซงเบเกอร์ในปี 2018 แต่ก็ไม่มีช่วงเวลาไหนที่ลิเวอร์พูลจะได้นักเตะเทพๆถึง 3 คนที่จะพาทีมคว้าแชมป์ยูโรในปี 2019 เหมือนกับในตอนนี้ดร.เอียน เกรแฮมนะฮะอดีตคนสำคัญของสโมสรได้เขียนเล่าเรื่องราวช่วงเวลาที่ดีที่สุดในหนังสือเล่มใหม่ของเขา เขาเปิดเผยว่าทีมเซ็นสัญญากับเจอมาติปจากจิโยวาเนดุมและซาดิโอมาเน่มาในปี 2016 ได้ยังไงโดยเฉพาะการเซ็นสัญญากับมาเน่นี่แหละที่เกือบที่จะมีดราม่าผมดีใจมากนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปชอบซาดิโอมาเน่เกรแฮมเขียนแต่เจอร์เก้นคล็อปก็อยากได้ตัวมาริโอเกเช่อดีตลูกทีมเก่าของเขามากๆด้วยแต่เกเช่ไม่เอาด้วยลิเวอร์พูลเลยยังคงตามจีบมาเน่อยู่หลังจากที่เขาเล่นได้เทพมากๆในเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน เอ็ดดี้หรือว่าไมเคิลเอเวิร์ดไปสืบประวัติมาเน่มาเกรแฮมเล่าต่อปรากฏว่ามีคนบอกว่ามาเน่นิสัยไม่ดีไม่มีความเป็นมืออาชีพมาซ้อมสายเป็นคนงี่เง่างานของเอ็ดดี้ก็คือต้องชั่งใจว่าจะเอายังไงดีระหว่างเรื่องนิสัยกับความสามารถของนักเตะสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจว่าเรื่องนิสัยไม่ใช่ปัญหาใหญ่และผมดีใจมากที่เขาคิดแบบนั้นมันสอนให้รู้ว่าอย่าไปเชื่อทุกอย่างที่คนพูดตรงข้ามกับที่คนอื่นบอกมาเน่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ชาญฉลาดมีคุณธรรมเป็นมืออาชีพและขยันที่สุดที่เราเคยเซ็นสัญญาอีกด้วยมาเน่อาจจะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนในปี 2016 ซึ่งเป็นเรื่องที่แฟนๆลิเวอร์พูลไม่อยากจะคิดเกรแฮมเปิดเผยว่าทำไมมาเน่ถึงเลือกแอนฟิลด์แทนโอลด์แทรฟฟอร์ดหลายปีต่อมาเอ็ดดี้ถามมาเน่ว่าทำไมถึงเลือกมาอยู่กับเรามาเน่บอกว่าเขาเชื่อมั่นในความสามารถของเจอร์เก้นคล็อปและเชื่อว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นที่ลิเวอร์พูลมันเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดมากๆสำหรับนักเตะและสโมสรนะครับ แกรี่ เนวิลมองข้ามลิเวอร์พูลอีกแล้วปีนี้หงส์ได้เปรียบเห็นก็เป็นช่วงเวลาเดิมๆของทุกปีนั่นแหละนะครับที่กูรูมักออกมาทำนายผลว่าใครจะเป็นแชมป์ใครจะจบอันดับท็อป 4 แล้วก็มีคนมองข้ามลิเวอร์พูลอีกแล้วคราวนี้แกรี่เนวิลเป็นคนนำทีมในปี 2021 นะครับไม่มีกูรูจาก BBC Sport คนไหนเลยคิดว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็เกือบคว้า 4 แชมป์ได้จะเป็นเบดฟอร์ดคิดว่าเลสเตอร์ซิตี้จะติดท็อป 4 และลิเวอร์พูลจะอยู่นอกท็อป 4 สุดท้ายลิเวอร์พูลจบที่ 2 เลสเตอร์อยู่อันดับที่ 8 ปีที่แล้วนะครับมีกูรู 6 คนใน 27 คนทำนายว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแถมแกรี่เนวิลยังมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลด้วยโดยแกรี่เนวิลยังบอกอีกว่าเจอร์เก้นคล็อปคงอยากได้กองกลางของเอริกเทนฮากมาแลกกันซึ่งสุดท้ายแกรี่เนวิลก็หน้าแหกในปีนั้นไปตามระเบียบปีนี้อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาคุมทีมแทนเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ซื้อใครเพิ่มเลยแต่ก็น่าแปลกใจที่ตลาดการซื้อนักเตะมีผลต่อการทำนายมากขนาดนี้ดูเหมือนคนที่จะลืมไปว่าหงแดงก็ยังมีผู้เล่นดีๆอยู่ภายในทีมไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นในรายการ Stick to Football ล่าสุดแกรี่เนวิลเจมี่คาร์ราเกอร์เอียนไรท์และรอยเคียนพร้อมกับจิลสกอตออกมาพูดถึงฤดูกาลใหม่ไม่มีใครคิดว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลยซึ่งก็พอเข้าใจได้แมนซิตี้กับอาร์เซนอลนั้นแกร่งจริงแต่การทำนายบางอย่างก็น่าสงสัยมากเนวิลยังเชื่อว่าแมนยูจะติดท็อป 4 แต่พอถามถึงลิเวอร์พูลกลับตอบไปว่าไม่แน่ใจทำเอาเจมี่คาร์ราเกอร์งงไปเลยเนวิลบอกว่าปีที่แล้วผมเคยพูดว่าลิเวอร์พูลมีโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์และแอนโดถ้าเลือกระหว่าง 3 คนนี้กับคาซิเมโร่ บรูโน่ ฟาร์นันด์ส สกอตแม็กโทเนคริสเตียน อีริกเซนและเมสันเมาท์ผมเลือกแมนยูแต่เขาก็เค้นฟอร์ม 3 คนนั้นออกมาได้อย่างสุดยอดรอยคีนเองก็ไม่มั่นใจ ในลิเวอร์พูลถ้ายังไม่ซื้อใครเพิ่มเอียนไรท์ตอนแรกว่าลิเวอร์พูลจะติด top four แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนไปเลือกแอสตันวิลล่าแทน ส่วนเนวิลบอกว่าสเปอร์จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแทนลิเวอร์พูลแถมยังบอกว่าหงแดงจะจบอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนอีกต่างหากก็จริงอยู่ว่าลิเวอร์พูลเหมือนขาดผู้เล่นไป 2-3 คน มาร์ตินซูบิเมนดี้ก็ไม่ได้ย้ายมา เนื่องจากเขาปฏิเสธ ถ้าหากย้ายมาก็จะช่วยเกมรับของสล็อตได้เยอะเลย แถมยังปลดล็อกเกมรุกได้อีก เล่นเซนเตอร์แบ็กได้อีกคนก็มีประโยชน์ เพราะโปรแกรมมันแน่นมาก แต่ถ้าทีมอื่นจะแซงลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่แค่หงแดงต้องแย่ลง ซึ่งก็คงไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ซื้อใครเพิ่ม แต่ทีมอื่นๆต้องพัฒนาขึ้นมากด้วย แมนยูยังมีเอริกเทนฮากคุมทีมคงยากที่จะทำได้อาร์เตนวิลล่าเองก็ต้องเจอกับโปรแกรมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรก อย่างที่เจมี่ คาร์ราเกอร์บอกนะครับวิลล่าซื้อนักเตะใหม่ก็จริง แต่ก็เสียดักลาสลุยกับมูซาดิยาบี้ออกไปอีกด้วย พวกเขายุ่งกว่าลิเวอร์พูลในตลาดการซื้อขายนักเตะ แต่ก็ไม่ได้เก่งจนน่ากลัว ชนะในตลาดการซื้อขายนักเตะก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะในสนาม ในขณะที่การประเมินลิเวอร์พูลต่ำเกินไปจะเป็นผลดีกับหงแดงมากกว่านิวคาสเซิลน่าจะดีขึ้น เชลซีจะมีนักเตะใหม่ที่ซื้อมาแล้วปังขึ้นมาบ้าง และโดมินิกโซลันกี้จะช่วยสเปอร์ได้ แต่ทีมเหล่านี้ก็ยังดูไม่ดีเท่าลิเวอร์พูลจนถึงช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วหงแดงก็ยังได้ลุ้นแชมป์อยู่เลย ไม่ได้บอกว่าหงแดงจะชะล่าใจได้นะ ถ้าอยากจะแซงแมนซิตี้กับอาร์เซนอลก็ต้องหากองกลางต่อรับระดับโลกมาเสริมทัพเท่านั้น แถมตำแหน่งอื่นๆก็ควรเสริมทัพด้วย เพื่อให้ทีมของสล็อตสดใหม่ขึ้นด้วย แต่ทุกปีแกรี่ เนวิลก็ชอบพูดให้แมนยูดูดีเกินจริง แล้วก็กดลิเวอร์พูลลงมา 2 วันก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ดูเหมือนว่าเรากำลังจะมีคลิปไวรัลประจำปี 2024 ถึง 2025 ให้แชร์กันอีกแล้วล่ะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ